สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเจอกับคุณครูเก๋อีกแล้ว วันนี้คุณครูเก๋จะมาสอนเด็กๆบอกค่าของจำนวนนับหนึ่งถึงสิบนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะอ่าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะคะ ภาพแรกนับเลยค่ะ มีกี่ลูก อ่าหนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่หนึ่งผลเท่ากับจำนวนหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเสาธงอ่ะภาพต่อไปเลยค่ะ นับด้วยนะคะ เท่าไหร่คะ มีมังคุดกี่ผลคะเด็กๆอ่าสองผลถูกต้องค่ะ อ่าต่อไปเลยค่ะ แอปเปิลนะคะ นับดูว่ามีแอปเปิลกี่ผลอ่ะเริ่มเลยค่ะ กี่ผลคะเด็กๆ ตอบดังๆเลยค่ะ เท่าไหร่คะอ่าสามผล แอปเปิลสามลูก เท่ากับ เลขสามนะคะ มีแอปเปิลสามลูก ก็คือ เลขสามแบบนี้นะคะ เด็กๆแทนค่าเท่ากับสามนะคะอ่าต่อไปมาดูส้มนะคะ เด็กๆครูเก๋มีส้มให้เด็กๆนับซิว่ามีส้มกี่ผลอ่ะ กี่ผลคะเด็กๆมีส้มกี่ผลคะ อ่าสี่ผลเก่งมากค่ะ นับได้สี่ก็ตอบสี่นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยเยี่ยม อ่าต่อไปมีภาพแตงโมขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะอ่านับสิคะว่ามีแตงโมกี่ชิ้นอ่ะ กี่ชิ้นคะเด็กๆอ๋อห้าชิ้น นับได้ห้าก็ต้องตอบว่าห้านะคะ แทนค่าด้วยเลขห้า ต่อไปมาดูซิว่าองุ่นมีกี่พวง นับเลยค่ะ กี่พวงคะเด็กๆ นับองุ่นได้กี่พวง อ่าหกพวงนะคะ นับได้หกก็แทนค่าด้วยเลขหกผมจุกนะคะ เด็กๆ อ่าต่อไปค่ะ อ่าลองนับดูซิว่ามีสับปะรดกี่ผล อ่านับดูเลยค่ะ กี่ผลคะเด็กๆ มีสับปะรดกี่ผลคะ อ่าถูกต้องค่ะเจ็ดผลตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าภาพต่อไปเลยค่ะ รูปอะไรดีอ่าเชอรี่นะคะ เชอรี่นับเลยค่ะ เท่าไหร่คะ นับเชอรี่ได้กี่ผลคะเด็กๆ อ่าแปดผลเก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ กล้วยนะคะ อันนี้แยกเป็นลูกนะคะ เด็กๆ ถ้าอยู่ในแบบนี้เขาเรียกเป็นหวีนะคะ อันนี้เป็นลูก ดูสิคะ มีกี่ลูกอ่ะ เริ่มเลยค่ะ เท่าไหร่คะ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่ะนับอีกครั้งหนึ่ง ตอบได้ไหมคะ กล้วยมีกี่ลูก อ่า คิดสิ อ่า เก้าผล เก้าลูกนะคะครูเก๋พูดผิดอีกแล้ว เก้าลูกนะคะ อ่า ต่อไปภาพสุดท้ายค่ะ ชมพู่ นับดูสิคะว่ามีกี่ผล อ่ะ นับเองเลย เท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า สิบ สิบผลก็แทนค่าด้วยเลขสิบ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะเด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเองนะคะ สามข้อพอนะคะเด็กๆ อ่า เริ่มเลยค่ะ ครูเก๋จะขึ้นภาพมานะคะ อ่ะ ภาพแรกเลยค่ะ นับดูซิคะว่ามีสับปะรดกี่ผล นับเองเลยค่ะ อ่า มีคำตอบให้เด็กๆเลือกข้างล่างด้วยนะคะ ระหว่าง ห้าผล หกผล เจ็ดผล เด็กๆเลือกข้อไหนคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ เจ็ดผลตบมือหน่อย อ่ะ ข้อสอง มีภาพแอปเปิลมานะคะ แอปเปิล แอปเปิล อ่า นับดูซิว่ามีแอปเปิลกี่ลูก นะคะ คำตอบข้อหนึ่ง หนึ่งผล สองผล หรือสามผลคะเด็กๆ นับได้เท่าไหร่ มีแอปเปิลกี่ผลคะ อ่า สามผลเก่งมากค่ะ ต่อไปเยอะๆเลย เอาชมพู่ค่ะ ขึ้นชมพู่มาเลยค่ะ เห็นภาพชมพู่ไหมคะ อ่า ลองนับดูสิคะว่าได้กี่ผล ระหว่างแปดผล เก้าผล แล้วก็สิบผล เท่าไหร่คะเด็กๆ ชมพู่มีกี่ผลคะ อ่า สิบผลถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อันนี้แบบฝึกหัดมีแค่สามข้อนะคะ เด็กๆลองฝึกทบทวนกับผู้ปกครองที่บ้าน หรือแบบฝึกหัดในเล่มสีชมพู แบบฝึกหัดเล่มที่สองที่ครูเก๋ให้ไปนะคะ จะมีแบบฝึกหัดเยอะแยะเลย เด็กๆก็ลองทำในแบบฝึกหัดดูนะคะอ่าวันนี้ครูเก๋ไปแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ